สวัสดีครับ วันนี้พบเกมบริกับผมครับ Mr.K วันนี้ครับผมจะมารีวิวตัวละครตัวนี้ครับกิมจอสังเวียนครับ
デスガロ。食らいやがれ。
กริมจอสังเวียนครับเป็นตัวละครครับที่ออกแบบมาเพื่อลงในโหมดของสังเวียนครับจะเก่งมากๆนะครับกริมจอสังเวียนนั้นสามารถออกจากตัวฟรีหรือไม่ก็กาชาฟรีปกติทั่วไปได้เหมือนกันนะครับนี่เป็นตัวละครธรรมดานะออกจากตัวฟรีได้เหมือนกันนะครับหน้าตาค่อนข้างจะดูธรรมดานะครับคือ มันคือกิมจออ่ะมันคือกิมจอในร่างของปลดปล่อยนะครับถ้าหากผมไม่บอกว่านี่คือร่างของสังเวียนก็ไม่มีใครรู้นะครับว่ามันคือร่างไหนเพราะหน้าตามันดูธรรมดามากๆครับคือถ้าหากผมเอาร่างที่เป็นร่างเก่าครับร่างเก่าประมาณ1ปีเนี่ยเอามาโชว์ ผมบอกว่าสังเวียนคุณก็เชื่อเพราะมันหน้าตาอย่างนี้เลยครับ <laughs> คือหน้าตามันดูธรรมดามากๆครับกิมจอสังเวียนเนี่ย ค่าพลังนะครับกริมจอสังเวียนนั้นเป็นสายตี skill แบบตีระยะไกลนะครับมี damage ของ skill ครับดั้งเดิมอยู่ที่811นะครับ skill ผู้สังหารครับโจมตียมทูตแรงขึ้น skill ลิงเพิ่ม damage ของ skill ครับเพิ่มเติมขึ้น 20% นะครับ skill passive ก็จะมีการกันอ่อนแรง 100% skill RB ก็จะมีการเพิ่ม damage ของการตีธรรมดาครับ 40% เพิ่ม damage ของ skill ครับ 60% damage ไม้ตาย 60% เพิ่มระยะของ skill 20% เพิ่ม hit ของ skill 1 hit skill ไม้ตายสามารถลดค่าพลังป้องกันได้ด้วยและก็สามารถกระโดดหลบได้2ครั้งมาติดกันแล้วก็มีไม่ติดชะงักนะครับ skill โจมตี1ด้านหน้า2ด้านหน้า3ด้านหน้านะครับกริมจอสังเวียนนั้น skill ไม่มีทั้งหน้าจอนะครับ3 skill จะเน้นด้านหน้าเท่านั้นนะครับส่วนไม้ตายนั้นจะมีผลของการติดลดค่าพลังป้องกันด้วยนะครับโดยเป็นผลของ skill RB เนาะไม้ตายลดค่าพลังป้องกันนะครับ skill RB โดยรวมผมคิดว่ามันก็ดูธรรมดานะ ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมายนะครับก็มีการเพิ่มระยะเพิ่มฮิตแล้วก็ไม่ติดชะงักเนาะเป็นสายตี skill แบบตีไกลแต่มีไม่ติดชะงักก็เป็นผลดีในหมวดของสังเวียนนะครับเผื่อคุณพลาดโดนตีไปมันก็ไม่ติดชะงักเนาะ แต่ถ้าหากเอาไปลงด่านนั้นมันยากครับยากที่กิมจอนั้นจะโดนตีนะครับ ไอ้เจ้าผลของไม่ติดชะงักอาจจะไม่ค่อยได้ใช้ผลนะครับในหมวดของด่านธรรมดานะครับ โดยรวมก็ถือว่าเป็นตัวละครที่หน้าตาดูธรรมดา skill RB ดูธรรมดานะครับแต่จุดเด่นๆก็คือ skill ของโหมดสังเวียนนะครับ skill ของโหมดสังเวียนครับ skill ที่เวล2ครับเวล2นะจะมีการเพิ่มเม็ดของไม้ตายเพิ่มขึ้น1เม็ดนะครับเมื่อคุณลงสังเวียนนะครับเม็ดของไม้ตายนั้นพอเริ่มด่านเริ่มเกมมาในด่านปกติทั่วไปหรือด่านอะไรก็ตามมันจะมีแค่1เม็ดใช่ไหมล่ะแต่กิมจอครับถ้าหากคุณอัพ skill อาร์บีถึงเวล2ปุ๊บคุณลงเล่นด่านของสังเวียนครับเริ่มเกมมาปุ๊บคุณจะมีเม็ดของไม้ตายถึง2เม็ดนะครับ หมายความว่าครับคุณสามารถกด skill ไม้ตายครับได้2ครั้งแบบติดๆกันนะครับในโหมดของสังเวียนนะ แต่โหมดของธรรมดาครับเม็ดของไม้ตายก็จะมีแค่1เม็ดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ที่เวล5ครับก็จะมีการเพิ่มระยะของการกระโดดหลบนะครับหมายความว่าครับในโหมดของสังเวียนนั้นกิมจอนั้นจะพลิ้วมากๆครับเน้นย้ำเลยในโหมดของสังเวียนครับกิมจอโคตรพลิ้วเลยครับกระโดดไกลกระโดดรัวนะครับพลิ้วมากๆครับแล้วเวล10ก็จะมีการเพิ่ม damage ของ skill 30% นะครับ skill link ก็จะมีการลดเวลาของ skill ลง 7% เพิ่ม SP 90 นะครับ ในโหมดสังเวียนนั้นกริมจอค่อนข้างจะพลิ้วและก็เก่งมากๆนะครับไม่ตาย2ครั้งแถมสามารถกระโดดแบบไกลๆได้ด้วยค่อนข้างจะจำมากๆนะครับกิมจอสังเวียนครับ และนี่คือรูปภาพของกิมจอสังเวียนนะครับ ก็ดูธรรมดานะ <laughs> มันดูธรรมดาครับเป็นตัวละครที่ทั้งโมเดลทั้งรูปภาพดูธรรมดามากๆนะครับนี่คือกิมจอสังเวียนนะครับ เราไปดูการลงการเล่นกันเลยครับ เรามาเริ่มจากการดูการโจมตีธรรมดาก่อนนะครับ skill 1ครับ skill 2 skill 3ครับ การตีนะครับการตีธรรมดาค่อนข้างจะไกลอยู่นะครับส่วนความไวเหรอความไวผมคิดว่ามันก็ปกตินะครับไม่ได้ไวมากไม่ได้ช้าเกินไปนะความไวก็ถือว่าปกติทั่วไปนะครับ skill 1 skill 1ค่อนข้างจะไกลนะครับแต่ไม่กว้างไกลแต่ไม่กว้าง2ก็ไกลและก็กว้างขึ้นนะครับส่วน3 skill 3นะรู้สึกว่ามันจะไม่ได้ไกลเท่ากับ1กับ2นะครับแต่ระยะด้านหน้าค่อนข้างจะกว้างมากๆนะครับ เป็น skill ที่เน้นแค่ด้านหน้าเท่านั้นนะครับ1 2 3แค่ด้านหน้านะ จุดอ่อนก็คือด้านหลังนะครับที่ไม่มี damage เลยอาจจะมี damage นิดๆแหละรอบตัวนะครับแต่เป็นรอบตัวที่มันใกล้มากๆนะครับโดยรวมนั้นถือว่า skill ด้านหน้าค่อนข้างจะไกลและก็กว้างนะครับไกลและกว้างนะแค่ด้านหน้านะครับ
デスガロ。食らいやがれ。
การเล่นครับผมคิดว่ากิมจอสังเวียนเนี่ยเป็นตัวละครที่ ดูธรรมดานะครับไม่ได้ดูแบบว่าวือหวาอะไรมากมาย skill ก็ถือว่าดูธรรมดานะครับโอเคมันไกล มันกว้างอยู่นะครับแต่มันไม่ได้มีลูกเล่นอะไรมากมายเลยมันเป็นตัวละครที่ดู ธรรมดามากๆในโหมดของการลงด่านปกตินะครับ นี่คือด่านปกตินะกิมจอถือว่าธรรมดามากๆนะครับก็โอเคมันเล่นง่ายแหละเพราะมันตีไกลเนาะเล่นง่ายอยู่
デスガロ。食らいやがれ。終わりだぜ。
โหมดสังเวียนครับโหมดสังเวียนเนี่ยตอนนี้มันมีไอ้เจ้า monster ที่ปาดาบนะครับอาจจะมีการ lag นิดๆนะผมขออภัยมากๆนะครับ ในโหมดของสังเวียนนั้นกิมจอค่อนข้างจะเก่งนะครับ ในโหมดสังเวียนมันเก่งนะเพราะมันมีการเพิ่มระยะของการกระโดดหลบด้วยทำให้ตัวมันนั้นค่อนข้างจะพลิ้วนะครับกระโดดหลบไวกระโดดเข้าหาไวครับเป็นตัวละครที่พลิ้วมากๆนะครับในโหมดของสังเวียนนะครับและแถมสามารถกดไม้ตายได้2ครั้งด้วยคือมันจับนะครับไม้ตาย2ครั้งเนี่ยคือมันได้เปรียบไง ศัตรูหรือเพื่อนในทีมนั้นสามารถกดไม้ตายได้1ครั้งแต่กิมจอ2ครั้งและไม้ตายนั้นสามารถลดค่าพลังป้องกันได้ด้วยถือว่าเป็นจุดที่ค่อนข้างจะโกงของกิมจอนะครับแต่จะโกงเฉพาะในโหมดของสังเวียนนะครับเพราะเพิ่มเม็ดของไม้ตายนั้นจะส่งผลแค่ในโหมดของสังเวียนเท่านั้นนะครับและการกระโดดไกลๆนั้นก็ส่งผลแค่ในโหมดของสังเวียนเท่านั้นนะครับ ในโหมดสังเวียนนั้นกิมจอค่อนข้างจะเก่งอยู่นะครับ
終わりだぜ。
ของใส่นะครับ ของใส่นั้นก็เน้นด้านของ SP นะครับ เน้น SP ไปเลยมีค่า cri หน่อยหนึ่งถือว่าแจ่มนะครับ พยายามอย่าลดค่า cri นะครับ cri แล้วก็ SP เนาะ ส่วน link skill ครับ link skill นั้นจะใส่เป็นการลดเวลาของ skill ก็ได้ หรือจะใส่เป็นการเพิ่ม damage ของท่าโจมตีไปเลย ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็แล้วแต่คุณเลยครับว่าคุณชอบ skill แรงหรือ skill ไวนะครับ การใส่ของการใส่ลิงก์ก็ประมาณนี้เนาะง่ายๆครับ สรุปนะครับ กริมจอสังเวียน ในโหมดปกติครับ ในโหมดของด่านปกติทั่วไปเนี่ย ผมคิดว่ามันเป็นตัวละครที่ดู ธรรมดานะครับ ไม่ได้แบบว่าเวอร์วังอลังการมากมายครับ มันก็ดูธรรมดาดูเล่นได้ skill ค่อนข้างจะไกลนะครับ ค่อนข้างจะไกลเลยแหละ แต่ข้อเสียก็คือไม่มีทางหน้าจอนะครับ skill 3 skill นั้นจะเน้นแค่ด้านหน้าเท่านั้นนะครับ แต่มันจะเฉิดฉายจริงๆครับ มันจะเฉิดฉายจริงๆก็คือในโหมดของสังเวียนนะครับ ในโหมดสังเวียนนั้นกิมจอค่อนข้างจะพลิ้วแบบมากๆครับ โคตรพลิ้วเลยครับ และแถมสามารถกดไม้ตายได้2ครั้งเนี่ย ในการลงเล่นนะครับ ค่อนข้างจะแจ่มนะครับ เป็นตัวละครครับที่ออกแบบมาเพื่อลงในหมวดของสังเวียนครับที่จะเก่งมากๆในหมวดของสังเวียน คะแนนในหมวดของสังเวียนครับในหมวดของสังเวียนผมขอให้ไปเลย9คะแนนนะครับเพราะมันพลิ้วเล่นง่าย เก่งนะครับสังเวียนเก่งนะ9คะแนนครับส่วนนอกโหมดครับนอกโหมดผมขอให้แค่7คะแนนนะครับมันไม่ได้ดูหวือหวาอะไรมากมายขอให้แค่7คะแนนนะครับนอกโหมดนะครับ ประมาณนี้ครับกิมจอสังเวียนครับกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับคลิปนี้นะสวัสดีครับ